สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้เรามา unbox เกมกันก็คือเกมเป็นคฤหาสน์วิปลาส ตัวเสริม ถนนลี้ลับ แห่งอาคัมเนาะซึ่งเขาก็ pre-order กันมา นานแล้วน่าจะเป็นปีแล้วแหละพอดีรอบการผลิตมันไม่พอดีหรือยังไง มันก็เลยเพิ่งจะได้ส่งมา มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ตัวนักสืบ อ๋อนี่มันมีบอกด้วยว่า ใช้ sleeve นี่แบบนี้1ซองแบบนี้2ซอง ดูดีอ่ะ โอเคดูดี ตัวนี้ นอกจากจะมีเนื้อเรื่องใหม่ตัวละครใหม่ item ใหม่แล้วมันจะมีระบบใหม่ขึ้นมาอีกมันก็จะเป็นระบบเหมือนกับแบบอัปเกรด ให้ Investigator เราเก่งขึ้นได้ด้วย โอเคมาดูกัน ก็เป็นคู่มือ1แผ่น กติกาเพิ่มเติม <coughs> นี่ไงมันจะมีเป็นในชมพูชมพูเนี่ย มันจะเป็นโทเค็นที่แบบเสริมความสามารถให้เราแบบ บวกค่าหนังสือมาอีกหนึ่งบวกหมัดมาอีกหนึ่งบวกสมองอีกหนึ่งอะไรเงี้ย เราไม่รู้จะ ใช้ได้จากเงื่อนไขอะไรอ๋อนี่ไงมันมีอันนี้อยู่ น้ำยาสียำพัน เมื่อเริ่มตาเล่นของคุณคุณมีสิทธิ์พัฒนาทักษะอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเมื่อทำแล้วพลิกการ์ดใบนี้อ๋อคล้ายๆกับกินยาเพิ่มพลังมึงกินปุ๊บได้ stat เพิ่มแต่มันก็อาจจะมีผลเสียอะไร อุปกรณ์การเล่นนะเดี๋ยวค่อยมาตรวจอันนี้กันไม่เป็นไรจบ ก็มาดูอันนี้โอ้ ก็เป็นแผ่นไทยแล้วก็มีลม <laughs> ลมจ้ะ เหมือนเดิม นี่ไงเดี๋ยวนี้ขอแกะ ดูก่อน ดูอันนี้ก่อนก็ได้ นี่ก็จะเป็นที่วางสัตว์ประหลาดของเราเนาะ อะไร1 2 3 4แล้วก็อันกลาง2แล้วก็อันใหญ่1ก็เท่ากับอะคริลิกใสที่เขาแถมมาให้ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดการ์ดเขาไม่ได้ซีลมาการ์ด เนี่ยมันมาเป็นใบๆมาเลย อันนี้คืออะไร ผู้เที่ยงธรรม เฮ้ยเป็นสถานะใหม่เหรอ เดี๋ยวนะขออ่านหน่อย รอบละครั้งคุณมีสิทธิ์แปลงผลแว่นขยาย1ลูกให้เป็นดาว เมื่อคุณได้รับ horror ทิ้งการ์ดใบนี้ เป็นสถานะที่แปลกเป็นสถานะนี่ไง เดี๋ยวนะเราดูด้านหลังดีกว่ามันจะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นเวทแล้วมั้ง อ่ะ อ๋อนี่ไงน้ำยาเมื่อกี้ น้ำยาที่กินแล้วเพิ่มพลังได้ ก็นี่สถานะใหม่ โน้มน้าวเจตจำนง Implant Suggestion Action เป็น Action เนาะนักสืบคนอื่นหนึ่งคนในระยะมีสิทธิ์ทำ action หนึ่งครั้ง จากนั้นพลิกการ์ดใบนี้ ก็ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะคล้ายๆไอตัวนี้ใช่ไหม มันต้องจ่าย action ให้เราเอ้ยไม่ใช่เราต้องจ่าย action แล้วก็สั่งให้คนอื่นทำได้หนึ่ง action ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะเนาะ เฉยๆอ่ะอันนี้รู้สึกเป็น อันนี้ เพลิงสีครามอสูเฟรมการ์ดใบนี้ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงอ้าว อ๋อนี่เป็นการโจมตีเนี่ยเป็นปืนก็คือยิงไกลสองช่องไม่ได้เล่นนานมากจำไม่ค่อยได้ ประทับความรู้ Force Learning ใช้คำว่าประทับความรู้ Action คุณหรือนักสืบคนอื่นหนึ่งคนในระยะมีสิทธิพัฒนาทักษะอะไรก็ได้หนึ่งด้านอ๋อ ก็เหมือนไอ้น้ำยานั้นนอกจากน้ำยาก็จะมีเป็นเวทนี้ด้วย อ่ะ โอเคจบเวทไปก็จะมีพวก item พิเศษเนาะอันนี้ item พิเศษ แล้วก็ อะไรเราก็เรียก <laughs> horror ส่วนนี้ก็ damage horror ใหม่ damage ใหม่ ส่วนนี้ก็โอ้ย spoil แน่อย่าดูอย่าดูอย่าดู เสียสติใหม่ เดี๋ยวสิแล้วก็อันนี้ condition ใหม่ เดี๋ยวนะอันนี้ขอคว่ำก่อน อันนี้เสียสติใหม่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ condition ใหม่ แล้วก็ item ทั่วไปนะ item ทั่วไป อ๋อ condition ใหม่ก็ไอ้เมื่อกี้ไงผู้เที่ยงธรรม ผู้เที่ยงธรรม รอบละครั้งคุณมีสิทธิ์แปลงผลจากนั้นเลย เมื่อคุณได้รับ horror ทิ้งการ์ดใบนี้ก็หมายความว่ามันก็ใช้ได้เรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะโดน horror ปกติตอนเราเล่นเราก็ไม่ค่อยอยากได้ horror กันอยู่แล้วเนาะ โอเค อันนี้ก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวมาดูนักสืบใหม่กันหน่อย มีตัวอะไรบ้างภาคนี้ โอเคมา1 2 3 4มี4ตัวนะนักสืบใหม่ ตัวนี้เลือด8สมอง6ไดอาน่าสแตนลีย์ cultist ผู้กลับใจอ๋อเป็น cultist กลับใจ เมื่อคุณต้องรับ2 horror ขึ้นไปจะได้รับ horror น้อยลง1เสมอ ก็เฉยๆป่ะเพราะบางทีมันโดนแค่1 horror ไง <laughs> มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก skill ไม่ต้องอ่านนะ horror กลับใจยังไงเอ้ยเป็นคันติกลับใจยังไงฟินเอ็ดเวิร์ดนักค้าเหล้าเถื่อน 8-6 เท่ากันเลยรอบละครั้งคุณมีสิทธิ์เคลื่อนที่1ช่องก่อนหรือหลัง จากทำ action สำรวจ อ๋อ เฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เพราะปกติเวลาเรา ทำ action สำรวจใช่ไหม ก็คือทำ action สำรวจไอ้ตัวเนี้ยมันเดินก่อนแล้วทำ action สำรวจหรือว่าทำ action สำรวจแล้วเดินก็แสดงว่ามันเดินได้เยอะขึ้นตัวนี้มันเดินได้เยอะขึ้นเดินได้ไกลขึ้น มารีลัมโบนักร้อง 6-8 เมื่อเริ่มตาเล่นของคุณคุณมีสิทธิ์ร่ายเวท1ครั้งโดยไม่เสีย action อ๋อสายเวทสายเวท ทอมมี่มันดูนตำรวจหน้าใหม่ 7-7 คุณเริ่มเกมพร้อม item พิเศษเบกกี้อ้าวเบกกี้เมื่อกี้ฉันเก็บไปแล้วเบกกี้คืออะไรไหนเดี๋ยวนะขอดูหน่อยเบกกี้น่าจะเป็นปืนป่ะ เบกกี้เบกกี้เบกกี้ นี่หรอไม่ใช่เบกกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ อ๋อหรือว่าเป็น item พิเศษ นี่ไงเบกกี้ เบกกี้คืออะไร เบกกี้คือปืน อาวุธปืนรอบละครั้งคุณมีสิทธิ์ทอยลูกเต๋าใหม่1ลูก damage 4มีสิทธิ์ทอยลูกเต๋าใหม่1ลูก ก็ดีนะ เพราะว่าเกมนี้เวลาทอยแล้วมัน โบประจำ <laughs> ทั้งที่จริงๆเปอร์เซ็นต์โบมันก็ค่อนข้างน้อยนะ1 ใน 4 1 ใน 3อะไรเงี้ยแต่ก็โบประจำ โอเคจบไป อันนี้ใส่อะไรมาเนี่ย ไม่รู้ใส่อะไรมาช่างมันแล้วก็ ฟรับฟรับฟรับฝั่งนี้ไม่มีอะไรและแน่นอน monster ฟรับฟรับอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งเหมือนเดิมเลยตั้งแต่ภาคแรกแล้วมันก็ใส่มาอย่างเงี้ยเป็นแบบถุงถุงงอๆอ่ะ ดูแล้วแบบอะไรเนี่ยเป็นซื้อ อะไรนะซื้อโมเดลจากตลาดนัดหรือไงใส่ถุงกันมาแบบนี้ โอ้ย น่ากลัวจังเลย ว้าวว้าวว้าวคุณบอสเอเลี่ยน ตัวมันเทาๆตุ่นๆนะ บอสเอเลี่ยนดูสิ มันมีแง่งเท้าปะ ไม่มีแง่งเท้าด้วย มันจะยืนได้เหรอนี่ไงที่ฐานมันก็ไม่มี ก็ยืนไม่ได้ดิก็ต้องติดกาวอย่างเดียวเลยคุณเอเลี่ยน เอเลี่ยนเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยนแหละใช่ไหมเอเลี่ยนเบล มี กี่มือเนี่ยแปดมือ 2 4 6 8 8มือ2เท้า1หาง มันยืนไม่ได้อ่ะ มันยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้ ทำไมมันถึงยืนไม่ได้ ทำมาผิดหรือไงมันยืนไม่ได้ ต้องติดกาวอย่างเดียวเลยเหรอ ช่างน่าสงสารจริงๆเลย คุณเอเลี่ยน ไม่เป็นไร ต่อไป เดี๋ยวดูสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆก่อน อันนี้คุณหนวด คุณหนวด คุณหนวดก็ยืนได้นะ เพราะว่า เนี่ยฐานแบนตั้งแต่อะไรคือแบบ โมเดลตลาดนัดชัดๆเลยอ่ะ นะ โมเดลตลาดนัด คุณหนวด แล้วก็คุณหนวดเบอร์2เดี๋ยวนะ มันคือคุณหนวด เหมือนกันเลย มันคือคุณหนวดตัวเดียวกัน เหมือนกัน เหมือนกันเด้ ก็คือคุณหนวดเบอร์2ซึ่งไม่สวย <laughs> ซึ่งไม่สวย มันดูไม่น่ากลัว คงถ้าเพ้นท์น่ะคงจะสวยขึ้นมาได้แล้วมั้ง อันนี้คุณมือปืน คุณมือปืนมีเงี้ยงด้วย คุณมือปืนมีเงี้ยงให้ยืน จุ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ คุณมือปืนยืนได้ อ่ะ เดี๋ยวสิ นอกจากมือปืนแล้วมันมี นี่ เป็นตัวอะไร ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ซอมบี้ก็มีเงี้ยง ซอมบี้ก็ยืนได้ เบล ซอมบี้ แล้วก็ อ่ะ คุณซอมบี้มี2ตัว เดี๋ยวนะ นั่นแขนมันขาดเหรอ แขนมันขาด หรือมันจะขาด หรือโมเดลมันทำไม่ดีหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย อ๋อ แขนมันจะขาด มันทำเป็นเหมือนแบบ ตัวแขนขาด แขนจะขาดอะไรเงี้ย เพื่อ แล้วก็คุณมือปืน คุณมือปืนก็มี2ตัว คุณมือปืน ดุกดุกดุกดุยมากเลย ตัวมันตันตันยังไงพี่กล ไม่เป็นไร และนักสืบทั้งสี่ โอ้โห โอ้โห มีดกับอะไรเนี่ย เทียนไข่เหรอ ดูไม่ออกเลย ส่วนตัวนี้ ถืออะไร ถือขวดเหล้า เหรอ ดูไม่เคยออก อันนี้เป็นนักร้องที่ ควรจะสวย แต่ เหมือนกับ โดนอะไรเนี่ย ถือหมอนข้างมา ตัวนี้ก็ทหารแบกปืนไปโบกตึก อ่ะ โอเค ก็คงจะเท่านี้ พวกนี้ เนาะ โอเค เอาออกไปก่อน มาดูไทยกัน ว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง ก็อย่างว่านะ เกมมันก็น่าจะเก่าพอสมควรแล้ว โมเดลอะไรมันก็น่าจะ ไม่ได้กับการ เปลี่ยนแปลงพัฒนา มันก็เลยออกมาดุกดุยดุกดุยหน่อย <laughs> มาดูไทยกัน มันให้ไอ้นี่มาอีกแล้ว ไอ้ไฟดับเนี่ย มีไฟดับเต็มไปหมดแล้ว โอเค อันนี้คือ ขออ่านแป๊บนึง ลอยกอ กับโครงกระดูกอ๋อไอตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่ซอมบี้อ่ะมันคือโครงกระดูกเหรอ ลอยกอนี่มันตัวอะไรไม่รู้79มันมีบอสตัวยึกยือยึกยือใหญ่ๆเมื่อกี้ปะ น่าจะใช่นะ ก็อันนี้เพิ่มปีก ปีกก็เอาไว้ใช้กับ อ๋อนี่มันมีความสามารถมอนด้วย ลอยกอเมื่อกี้รูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานของลอยกอเป็นเพียงภาพมายาที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อถูกมันค่อยๆกลืนกินจิตใจเดี๋ยวเมื่อถูกกรงเล็บของมันฉีกกระชากเข้าเนื้อหนังภาพมายานั้นกลับสมจริงเสียยิ่งกว่าความจริง ส่วนในตัวนี้ซอมบี้ว่ายน้ำไอ้โครงกระดูกว่ายน้ำ มี ability ใหม่ว่ายน้ำ monster ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ข้ามเส้นขอบที่ผ่านไม่ได้ที่มีลักษณะเป็นแหล่งน้ำโครงกระดูกที่นอนแน่นิ่งมานานส่งเสียงลั่นกราวเอียดอาดเมื่อลุกขึ้นมาเดินบนพื้นดินอีกครั้งตามคำบัญชาของพลังอำนาจอันมืดมิด เว้ย มันก็ต้องมีทายที่เป็นแบบ ทายน้ำหนองน้ำบึงอะไรอย่างนี้ ค่อยว่ากัน อันนี้ก็เหมือนกัน มีตัวใหม่ ไอตัว Star Vampire ไอตัวหนวดยึกยือนะอันนี้มีตัวละครใหม่2ตัวอันนี้ก็มีปีกมีจับมือจับมือจับมือก็คือปีกเฮ้ยปีกเยอะ1 2 3 4 5โอ้5อาจจะมีอย่างละ5ก็ได้ ไอตัวนี้นะอะไรเนี่ย Star Vampire ตัวคุณหนวด โผล่ monster ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ข้ามเส้นขอบที่ผ่านไม่ได้และกำแพงเลือดที่ Star Vampire ดูดกินจากเหยื่อจนแทรกซึมไปตามร่างของมันจนเกิดเป็นสีที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าชั่วคราว จนกว่าจะถึงเวลาที่มันออกล่าเหยื่ออีกครั้ง ไหนยังไม่เห็นหนองน้ำเลย อันนี้ก็จับมืออันนี้ก็มี Star Vampire นี่ก็คุณมือปืนเมื่อกี้มือปืนรับจ้าง ก็คือมือปืนรับจ้าง มือปืนรับจ้างก็เมื่อผลตอบแทนที่ได้เป็นตัวเงินกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจด้านศีลธรรมแม้แต่คนธรรมดาก็กลายเป็นปีศาจร้ายได้นี่ก็เฉยๆเนาะไม่มีอะไร ทีนี้ก็ คุณมือปืนอีกอันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็นี่เป็นตัวละครมันให้ไอ้อะไรนะ เบาะแสเพิ่มมาก็มีคน2คน ไหนยังไม่เจอหนองน้ำเลย อันนี้ให้มาเพียบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ก็ ปกติไม่มีอะไร หนังสือ ลูกตา สเต็ง สมอง ซึ่ง ยังไม่เห็นหนองน้ำ <laughs> อันนี้คือหนองน้ำ คุณโครงกระดูก คุณจะเดินผ่านหนองน้ำแต่ไม่มีหนองน้ำ เฮ้ย ไม่มีจริงๆอ่ะ หนองน้ำ ไม่มีหนองน้ำอ่ะ มีโต๊ะตู้เตียงต่างเตียงมาเพิ่มให้แล้วก็มีตัวละมีแค่นี้เอง แล้วหนองน้ำคือไหนวะ งง ดูไหนดิ ทางระบายน้ำ ไงทางระบายน้ำ อ่ะ ก็คงจะเท่านี้ เนาะ ไม่มีอะไรเดี๋ยว ไปเล่นกันมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้แกะกล่องดูชั่วคราวก่อน ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหลังจากเล่นแล้ว สวัสดีครับ